สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขูสุคนมื้อนี้ก็มาพบกับช่อง ToukTa Banhna มื้อนี้สาว ToukTa Banhna กะสิมาขุดกระปูแล้วก็สิเอามาปิ้งกับสาวจิตเนาะพี่น้อง ตอนนี้สาวตุ๊กก็มาฮอดหน้าสาวจิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็สิพากันไปขุดกระปูพี่น้องก็ไปกันเลย สาวตุ๊กก็มากับสาวจิตแล้วก็มากับอ้ายเนาะพี่น้องอ้ายเพิ่นก็มานำ
ยืนบนนี่หนัง ดี ห้อง
เด็กหัวอันเจ็ดหัวเขาคือมาลายแท้
มันยานหาแล้วมันนี่
ขึ้นไป
ตาย
ขึ้นไปไหลมันจะติดไหลมันเหือน
มันบ่เมื่อยแล้วมันกินหญ้ามันยังบ่อิ่ม
มีใช้ไฟแล้วมาขุด
แต่เมื่อนานที่กู
ดูนำค่ะ บอก
แต่มือที่กูมาก็ เออเด้ มันน้อย แล้วก็อ้าย
ขอตุกขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเพราะว่ามันล่มหั้นนะพี่น้องเบิ่ง
ทันแล้วบ่สาวจิต
อืม คือแสบค่ะ
มืออก เนาะพี่พักปีกอีก
ปี
ปีกใส่อันนั้นเด้ปีกใส่ไข่ไก่ ตัวตัว เสือมากนะ ใช้เพราะว่า หามันตัว
ตัว
กระปูตัวข่อย ตัวบ่ได้ตัวธรรมดาตัวข่อยจนเปื่อย เดี๋ยวจิตเฮ็ดอีกแล้วปุ๊บ เออ กระปูเออ แหละ เออ เออหมดกัด
ได้นะ
นี่พี่น้อง เกือบมือข่อยจิตแล้ว มันคือบ่เห็นเห็นแต่อันน่ะอีกระเดือน ไปอีกแล้วเห็นละ
เอาหามันเป็นหู
อยู่ไสมันจิต เอ๊ะ อีหยัง มันเป็นหนามเปียง
เด็กหนำไม่คุยยังม่วน
ฮะ
เด็กหนำมันคุยยังม่วน
มันบ่มีตัวใหญ่ๆเนาะมีแต่ตัวน้อย
มันยังบ่ทันหัวตัวใหญ่เด้
นี่ได้สองโต ได้สองโตแล้วนะคือเดือน ไม่ใช่อีก
ตัวน้อย
มันเห็นแต่ตัวน้อย เบิ่งรุ่นตัวนี้จิต ตัวมันสิใหญ่หรือตัวมันสิน้อย
อืมมีเป็นยังตัวโตได้ค่ะ
หมูได้แต่ผู้ชายตัวตัวหมูได้แต่ตัวผู้
หาได้ตรงนี้
มีปิ้งปะ ฮะ สามโตก็เห็นแต่ตัวผู้พี่น้อง นี่ตัวมัน ตัวมันหน่อยพี่น้องมันบ่ใหญ่เอาเอาอย่าผลักหนีบค่อย บัดเท่าใดล้านแล้วก็เอาอันนั้นได้คิด เอาอัน ไปซื้อไข่มาแล้วก็มา เขาก็เอาแต่แนวมันๆมาเด้แล้วก็มาตีไข่กับไข่แล้ว ปีกินบัดนี้แซ่บ
มันเห็ดได้กินเลย
ฮะ
มันก็คือเห็ด
เออหมูสิเฮ็ดให้กินดอกไป ใช่เลย เขาได้แบ่งเขาเขาเลี้ยงแบ่ด้วยนะ แบ่เขาได้
นี่ล่ะจะแบบนี้
พุ่นอายชะตุกาเพิ่นก็ขุดอยู่ทางนาเนาะพี่น้อง
ควายชาวตุกนี่หลายอีหลีเนาะ
เอาเลี้ยงไว้ได้จ้ะ
เป็นชาย
แม่ที่ตัวนี้อยู่ในถุงอันนี้ค่ะงัวควายเขามาเลย
แน่แน่
สมัครหนีบหอย
ใหญ่ละใหญ่
อืมเห็นไหมแต่ติ๊กโต้เลยสอง
สอง
สี่หกเจ็ดแปดเก้าได้เก้าตัว
บ่ฮอดชิปจ้ะ
บอได้สิบตัวน้ำอันนั้นตัวนี้ได้
ตัวน้อยๆหนึ่ง
ตัวนี้เนาะ
เออ
มอลคิดมอลคิดว่าตัวใหญ่อะกู
ปิดติดตามห้องทำทำว่าค่ะ
ปวดจะช่วยเอามันนะ
อ้าวนะ
ตัวน้อยนึงจริงไปไปหาคุณเอาตัวใหญ่
นี่นี่ตัวใหญ่กว่า
ไม่ใช่บางเขียดดูมีได้เขียด
น้ำบงเบอร์
บางบางบางทีมันก็มีหอดกบถูกไหมเน่ได้เขียด
สับขา
นั่นนะมันงง
แม่ใจ
ไปไปบอกไว้มันกูหมูบอกว่าขุดค่อยๆใช่ใช่ว่ามาขุดกัน
ว้าวขุดแต่มื่อนานคุณน่ะ
โตมาขุดนะ
อืม
อย่าเนาะมาขุดกับมามาช่วย
โอ้ยมันน้อยนึกจำเลย
ตั้งแต่เคยสิไปไหลควายควาย
ไปไป
ควายใส่เสื้อแดงจังไม่ใช่แล้วมันคือบ่เห็น
ไปแล้ว
ตอนนี้สาวตุ๊กตากามาหอนเฮือแล้วเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นกระปูที่สาวตุ๊กตาไปขุดเนาะพี่น้องก็ได้น้อยเดียว สาวตุ๊กกาสิมาแกะอันนั้นเพิ่นเนาะพี่น้องเอาตัวแรกตัวใหญ่ๆดิ โอ้สมอ่ากระฉากแท้ อันนี้ เอาเอามันหัก นี่ เบิ่งนี่พี่น้อง เหีย มาซอยแล้วไม่ดิ เอาเอาเหมือนอันนี้เอาแต่นิ้วมันมันมันเนาะ เอาสีไข่อัน กับไข่พี่น้อง สกุกให้ชาวเปรี้ยวไปซื้อไข่มาให้เลย สามหน่วยพี่น้อง แต่อยากไปใช้ <laughs> มันเหี่ย มันเนียน
โอ้
มันเหลี่ยมมือนะ กระปุ้นเหลี่ยมมือซาวเดนเลยพี่น้อง อาโกย
ความชัว
ความชั่วพี่น้องมันนี่ อาโกย
ไม่อยาก
ไม่เห็นจะได้จับกระเบิงแม่เห็นว่ากันเลย จะกินมัน จะกินกระปูกันจนว่าให้กระปูเหนียวหมดมือเลยอาโกย
ชัว
เอาจะสิไปใส่
เอาสิไปนะ
แกะหล่นตัวนั้นมันสิไปเลยเออเออเออ
คุณทันเหลี่ยมนิ้วก้อย เจ็บ
ผลทันจะนิ้วก้อยป่ะ กระปูบลายเนาะค่ะเอากระปูลายนี่มันบ่ค่อยยังมีปานใด มันก็อึดพี่น้อง
พอ
มันมันเหาะยามนี้เลยมาอันนั้นนะ
มัน
เบิ่งนี่พี่น้องตัวนี้แห้งมันค่ะ เป็นไข่ยั่วๆเลยเด็ด ระวังมันเหนียวอืมได้
ระแวง เจ็บเจ็บ เลือดจุดออก
เลือดออกนะ
ค่ะ
ได้หมูตอนหมูไปขุดกันมันคือมันหนี ให้มันหนีอีกบ้างมัน ลองไป
หนีบวันนี้หายเลย
อากระไดใช่ไหมพี่น้องแต่ในเดียวเดี๋ยวมันชิพออยู่ ยามันเนาะยามันอันนั้นได้ ดีเลยหมูบดอันนั้นคิดว่าอันนั้นได้ ว่าชีทิม ว่าชีทิมแล้ว นี่ตัวนี้มันไปนี่ ว้าวถ้าไข่มันฮะ อยู่อะค่ะอันนี้เด็ด ที่ให้มันอันนั้นที่ สตุกกาได้แกะกระปูแล้วเป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องก็ได้ ประมาณนี้ก็บ่ได้หลายเนาะพี่น้องสตุกกาสิมา ปรุงใส่เกลือเป็นนัว ใส่ใส่ไข่หน่วยหน่วยลองหน่วยเดียวกันเนาะ นี่พี่น้องสตุกสิใส่ไข่แล้วก็สิเอาสิตักใส่ ออกมันแล้วก็สิเอาไปปิ้งพี่น้อง โหเดี๋ยวมันคือเป็นอันนี้ค่ะใช่ไหมแบบเอาไปปิ้งแล้วมันสีแสบ
เป็นตาแซ่บเลย
อันนี้มันบดแตกดิ
บ่ได้มันเป็นในนั้นนะ
เอาหน่อยเดียวบอหรือเอาสอง
อันนี้เดียว
ฮะ
เอาซองเหรอ
อันนี้มันออกมันก็บ่ได้ได้เลยเอาสองแล้วเนาะงั้นมันเลือกก็เอาไว้ให้ อันนั้นให้ข้าวเปรี้ยวอันนั้น เน้นๆไข่เลย หับประกันเลยว่าแซ่บ ใส่เกลือ เป็นนัวเนาะพี่น้องให้มันแซ่บใส่ลายเค็มอยู่เด็
ก็บ่ใส่หลายเลย
ใส่ลายปะบ่เนาะเดี๋ยวมันเค็ม
อืม
มากันสิไปปีกเนาะพี่น้องกับไปกันเลย สตุกกะชิมาตักใส่แล้วก็เอาไปปิ้งเนาะพี่น้อง ถ้าลุ้นนำกันว่ามันสิเป็นตากินอยู่บ่เด่น
เป็นตากินอยู่ดอก
เห็ด เห็ดไข่อ่อนๆเนาะ โอ้ย จักกะว่าใหม่ <laughs> ใหม่เสียของมาแต่เด่น ไข่ทั้งช่องหน่วยกู เสียแต่อ้องมันหน่อยนะเด็ด ถ้าอ้องมันใหญ่นี่ให้ขาดหล่น ขาดรุ่น ก็ได้สามอ่องเด็ด เป็นไงวะเด็ด ได้กินอยู่บ่มื้อนี้
ได้กิน
อยากได้อ่องมันใหญ่ๆเด้จังโตกใส่มันจังสะใจ
กะปูน้อยตัวอยากได้อ่องใหญ่
มันเหี่ยหมดเลยไข่ฮะลุง ไฟใหม่หมดนี่พี่น้อง โอ้เด็ดเบิ่งแหน่เป็นตักแซ่บแท้
อยากได้อ่องผู้ใหญ่เด้
เอาขึ้นได้ไหมคะมันเหี่ยนะเด็ดนะ คักอลิเนาะเด็ดมื้อหน้าไปหามาเฮ็ดใหม่เด้อฮะหาโตๆใหญ่ๆโลด
มื้อหน้าเฮ็ดใหม่
อืมเหลืองเออเฮ้ออยู่เด่น เนาะพี่น้องเฮากะ ของกินชาวตุกก็มีอันสุกหน่อไม้และกะคั่วไข่ที่เหลือหน่วยเดียวเนาะพี่น้องไข่ก็สิมีแต่ผักชาวเด็ดเน้นผักพี่น้อง ผักก็สิมากินอันเบิ่งดูเด็ดจะกะว่ามันอันนะ สิเบิ่ง หน้าตาพี่น้องเบิ่งแหน่
เป็นตากิน
อืมแซ่บ พอกินเนาะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่ผู้สู่คนมากินข้าวนำสาวเดชกับสาวตุ๊ก มื้อหน้าเดี๋ยวตัวไปขุดมาได้สิเฮ็ดผักกินอีก
ขุดก็เพื่อสิได้กระปู มันเป็นเรื่องง่าย
มันเลิกบ่ เมื่อมันสิได้ อืม หัวไข่นะสีเข้มๆนะ สาวจิตผ่านแล้ว สาวตุ๊กส่วนสาวจิตมาเพิ่นคาวเวียกพี่น้องเพิ่นว่าบ่ได้มานำ สาวตุ๊กกับสาวเดชก็จัดแล้วแหละสองคนเนาะ
สองคนก็ได้
บัดอันนั้นเด็ด ตอนกินกับตอนอันก่อนสิเฮ็ดกับปูฮะตัวได้แซ่บ ให้มันเนียมก่อนเนาะ
เพื่อสิได้กินก็ต้องเจ็บโตนะ
พอกินเนาะแซ่บ นะคะเขาบอกกินนะบอก เน้นรสผักตัวผู้อยากฮะ ใส่ผักบัวลายมันนานหนึ่งแล้ว